ขายชานมไข่มุก พลิกกลับตัวรวยล้นฟ้า บ้านแจ๊สชวนชื่น ไม่อายจบแค่ป.6 เลี้ยงลูกติดแจงให้เหมือนลูกแท้ๆ บุกบ้านแจ๊ส ชวนชื่น เปิดใจชีวิตตลกในมุมที่ไม่ตลกของแจ๊สคุณแจง เผยเคยมีช่วงที่ชีวิตไม่ดังสักที ตอนที่คาเฟ่เล่นไม่ได้ คาเฟ่ปิดหรืออะไรไม่รู้ ผมไปช่วยพ่อขายชานมไข่มุก ไม่ได้หวังเงินอะไร พ่อให้ทำก็ทำ ผมคิดว่าจบแล้ว คงเป็นเหมือนเดิมเป็นตลกฟลุกๆ รอมีละครเล่น ผมก็ทำมาเรื่อยๆ จับพลัดจับผลูมาผมทำทุกวันเต็มที่ ไม่ได้เงินก็ไปก็ได้ประสบการณ์ ความรู้สึกกับอาชีพตลกใครมองไงไม่รู้ แต่ผมมองว่าเล่นในคาเฟ่เท่ หน้าตาไม่หล่อแต่เล่นขำได้รับความนิยม ปัจจุบันนี้ก็ยังภูมิใจไม่อาย กว่าจะมีวันนี้ผมไม่ใช่ตลกโดยพรสวรรค์ ผมเป็นตลกพรแสวง ตอนไม่ดังเคยตั้งธงว่าต้องให้คนเรียกชื่อตัวเองให้ได้ พอคนเรียกชื่อผมได้ผมประสบความสำเร็จแล้ว ธงของผมอันนั้นยังปักอยู่ ไม่มีธงใหม่ เดินเลยมาไกลแล้ว กลับไปก็อยู่ตรงธงนั้น ที่เหลือเป็นธงเล็กๆที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ทุกวันนี้ไม่ได้อะไรแล้ว ลูกเรียนจบ ทำที่ผมชอบ สุดตรงไหนก็ตรงนั้นแล้ว ถามว่าจากวันที่คนจำชื่อเราไม่ได้ นั่งช่วยพ่อขายชานมไข่มุกชีวิตจบแล้ว กับวันนี้เพลง100 ล้านวิวไม่รู้กี่เพลง งานเยอะแยะมีบ้านมีรถยิ่งกว่าที่เคยฝันไว้ ปริมาณความสุขต่างกันโคตรๆเลยไหม แจ๊สยอมรับต่างกันโคตรๆแต่ยังมีความสุขที่ระวังตัวอยู่นะ ไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองว่าเดี๋ยวเงินหมดนะ เรื่องนั้นแจงคิดอยู่แล้ว ระวังตัววันที่กูหล่นลงมา กูต้องไม่รู้สึกเจ็บนะ ไม่รู้หล่นในวิถีทางใดก็แล้วแต่ ต้องคิดเสมอว่าเมื่อก่อนได้เท่านี้มาก็สุดๆแล้ว แจงเล่าว่าเข้ามาช่วยจัดการ ถ้าเขาไม่พัฒนาตอนนั้น ถึงไปได้ก็ได้แค่นี้ ไม่มีทางไปได้สุด เพราะความยุ่งเหยิงในชีวิตเขาเยอะ ก็มาจัดเรียงกันใหม่หมด ตั้งแต่เรื่องเงิน แต่ตอนนั้นเขาไม่มีเงินเลย ได้มาเขาก็ใช้ไป แจนเล่าว่าเราเชื่อเขาว่าเขาเก่งจนตกลงปรงใจแต่งงาน เพราะเราเชื่อว่าคนนี้มาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดได้จริงๆแจงย้อนช่วงแรกที่เข้ามาช่วยดูแลชีวิตแจ๊ส จากที่เขาใช้เงินเดือนละ 3-4 หมื่น ใช้ 3-4 พันได้ไหม เพื่อไปเคลียร์ทำงานมาได้เงินเพื่อใช้ภาระ ถามว่าตอนตัดสินใจจากคบกันคิดไหมว่าอุปสรรคเยอะ เราก็มีลูกเขาก็มีลูกเป็นอุปสรรคการตัดสินใจไหม แจงตอบชัดเจนว่าไม่ ข้อเดียวของแจงเลย แจงก็บอกเลยว่ามีลูกแล้วนะ บอกตั้งแต่วันแรกเลยที่คบกัน และแจงค่อนข้างจะ concentrate เรื่องลูกมาก เพราะการจะเอาอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตค่อนข้างลำบากใจ ถามแจ๊สว่ารักลูกให้เท่ากับเธอรักฉันได้ไหม ข้อเดียวเลยที่เหลืออยากทำอะไร จะจัดการให้ทุกอย่าง เขาก็ทำได้คอยซื้อขนมให้ลูกเรา เล็กๆน้อยๆ แต่ทำให้เราประทับใจ แจ๊สยอมรับว่าความอบอุ่นของผมแม้กระทั่งลูกผมเองด้วย จนอยู่ด้วยกันแล้ว4คนนี้ บางคนก็โตไปแล้ว เขาก็อยู่ของเขา ผมจะเป็นคนที่ไม่พูด แต่จะใช้การกระทำแล้วแต่คน